สวัสดีเพื่อนๆครับนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับนะฮะ ก็เป็นวัน เสาร์ที่ดีกันแล้วกันนะครับ นะฮะ เอกอยู่เขมราฐครับเขมราฐนั่นเองนี่นะครับ นะครับก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้ฟังกันวันนี้ก็แล้วกันเป็นเพลงของเอเองครับนะเพลงนี้ก็ชื่อว่าขอต่อเวลาให้อ้ายได้บ่นะฮะเพื่อนลองฟังเบิ่งเด้อนะ
อย่าเพิ่งไป จากใจของอ้ายได้บ่ อ้ายอยากขอ อยู่ต่อพอปลอบใจเหงา ย่านใจอ้ายเจ็บ อักเสบหัวใจซึมเศร้า ช่วยอยู่ต่อพ่อปลอบใจเหงา อย่าได้เฝ้าถอนใจ จากไป คนเคยฮักกันมาแต่ก่อนเก่า บัดนี้ใจเขา เปลี่ยนจากเขาไปมีแฟนใหม่ สัญญาณความเจ็บ เริ่มเตือนว่าจะมีภัย จึงอยากประวิงเอาไว้ อย่าได้เฝ้าเปลี่ยนใจ จากไป ได้ บอกอ้ายขออยู่ต่ออีกน้อยถึงแม้รักเราจะกล่อยห่างทีละน้อยดีกว่าขาไป ขอสักวันสองวันก่อนจากกันช่วยดูแลใจ ช่วยต่อเวลาได้ไหม ก่อนจะไปกับเขา คนนั้น อ้อนวอนด้วยใจของคนพ่ายแพ้ ก่อนจะรังแก หัวใจพี่เจ็บกว่านั้น เขามีดีกว่าพี่ยอมรับในความโศกสัน ก่อนจะไปตัดใจจากกัน ก่อนจะถึงวันนั้น ขอมาเฝ้า ใจ ได้ บอกอ้ายขออยู่ต่ออีกน้อยถึงแม้รักเราจะกร่อยห่างทีละน้อยดีกว่าพาไป ขอสักวันสองวันก่อนจากกันช่วยดูแลใจ ช่วยต่อเวลาได้ไหม ก่อนจะไปกับเขา คนนั้น อ้อนวอนด้วยใจของคนพ่ายแพ้ ก่อนจะรังแก หัวใจพี่เจ็บกว่านั้น เขามีดีกว่าพี่ยอมรับในความโศกสันก่อนจะไปตัดใจจากกันก่อนจะถึงวันนั้น ขอมาเฝ้า ใจ